ผมไม่ดื้อ
ดื้อ
ผมดื้อตรงไหน
ทุกตรง
แต่ผมเป็นคนแบบนี้
เป็นคนดื้อเงียบชายคนนี้เป็นคนดื้อเงียบ
พูดพูดไปพูดไปพี่พูดไป
ตอนแรกโกรธหลังๆปลงอย่าเลยออกอากาศไม่ดีออกอากาศไม่ได้
ไม่ไม่ผมไม่อยากฟังผมไม่อยากฟัง
ตัวว่าเขาดื้อ
สรุปแล้วคือพี่
สรุปแล้วคือแจมดื้อกลับไปเป็นครูไหม
เป็นอะไรวะไอ้เนี่ยเครียดมากจนเกินไปจนรู้สึกว่าตัวเองแบบเครียดอะความดันมันก็ขึ้นความดันขึ้นไปร้อยหกสิบเอ็ดมั้ง
ซีซั่นสองฮะ
ซีซั่นสองเลยเหรอ
ให้คนอื่นมาเล่น
รู้ใจเหรอเฮ้ยขยี้
เป็นไงบ้างครับ
feedback ดีครับผมแฟนๆก็ชอบกันเยอะแยะมากมาย เขาก็ได้ feedback กลับมาเขาก็ดีใจเขาก็ดีใจนะที่ได้เจอที่ได้เห็นแบบบทบาทใหม่ๆของพวกเราที่ได้ได้ได้เล่นร่วมกันในนี่ครับ
จะจะจะ จะเอาใหม่
อ่ะ take สองพี่แจม
take สองก็ดีใจครับผมที่เห็นเขาทวิตกันโอ้โหกันยาวเลยนะตั้งแต่แบบตั้งแต่วันแรกที่ อี พี แรกทะลุ สองแสน ไปทุกวันคือ up แสน up แสนหมดเลยอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าชอบในบทบาทของชาญของตินนี้ครับแล้วก็ดีใจที่พวกเราก็มาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง ของผมนะคือซีรีส์ความรัก มันไม่ใช่แค่ความรักของคนสองคนคือชาญกับตินนะไม่ใช่นะครับคือกับผมกับหลานด้วยกับชาญกับครอบครัวของเขาด้วยกับครอบครัวของอีกคู่หนึ่งที่ของน้องซีกับน้องเพอด้วยกับพ่อของทัศเทพอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นความรักที่แต่ละครอบครัวเขาแสดงออกไม่เหมือนกัน
ผมรู้สึกว่ามันเป็น เป็นซีรีส์สะท้อนสังคมในความเป็นจริงว่าแบบเฮ้ยมันมีแบบนี้จริงๆในสังคมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้กฎหมายในทางที่ผิดคือในชีวิตจริงเชื่อว่าใครบางคนอาจจะ เคยประสบพบเจอแบบนี้มา
ง่ายขึ้นกว่าเดิมไหมครับมันรู้ใจกันมากขึ้นมากกว่ามันรู้ใจกันมากขึ้นคือมันรู้ พอมันอยู่ด้วยกันอ่ะมันมันไม่ต้องเดาอะไรกันอ่ะพอมัน
อืม
มันไม่ต้อง มัน <laughs> ไม่ต้องมาเดาว่าแบบว่าเออนี่จะถูกใจกันไหมนี่จะอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับคือมีอะไรก็ถามมันก็บอกกันเหมือนไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะพี่ฟิล์มนะคืออย่างผู้กำกับด้วยอย่างพี่หวอเนี่ยเคยร่วมงานกันมาก่อนเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แหละธรรมชาติของแจมของธรรมชาติของพี่ฟิล์มเป็นแบบนี้แหละ รู้ใจเหรอเฮ้ยขยี้พี่เขาแบบพี่เขาเป็นคนจริงใจในการทำงานเนาะแต่ก่อนผมก็จะเป็นคนแบบแข็งๆไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจใครอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นแบบ เออก็ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่พี่เขาก็จะมาสอนแบบว่าเอออยู่ด้วยกันต้องแบบนั้นแบบนี้นะเนี่ยไม่ใช่เฉพาะพี่ฟิล์มคือเฉพาะ คนอื่นด้วยอยู่กับคนอื่นด้วยอยู่กับทีมงานอยู่กับพี่ๆคนอื่นๆอย่างเงี้ยครับ
ไงบ้างร่วมงานกับเขาอีกเรื่องหนึ่ง
พูดพูดไปพูดไปพี่พูดไป
พูดความในใจ
ก็โตขึ้น
ก็ต้องกินข้าวมันโตขึ้น
ใช่โต
โอเคโอเคจ้ะ
ข้างๆเออ
อ่ะ
เออโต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 ข้าง
อะไรเนี่ย
ต่อจ้ะ
เออ
ก็โตขึ้นก็อย่างที่แจมบอกไปแหละก็คือ แจมก็โตขึ้นโตขึ้นในมุมของการอยู่ร่วมกับคนอื่นในมุมของการทำงาน
อืม
ก็ได้เขาก็เห็นว่าเขาได้เรียนรู้มากขึ้น ว่าแบบเอ้ยสิ่งที่เราสอนไปเขาก็เอาไป ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง
อืม
ถ้าเราเป็นครูพี่เลี้ยงเราเป็นครูพี่เลี้ยงที่สอนนักเรียน
อย่าเลยออกอากาศไม่ดีออกอากาศไม่ได้
ไม่ไม่ผมไม่อยากฟังผมไม่อยากฟัง
เอาเอาเป็นเอาเป็นว่าคือเขาก็โตขึ้นนั่นแหละทั้งในในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่น
อ่า
แล้วก็ในการทำงานก็ได้เห็นว่าเออมีความพัฒนาพัฒนาการของน้องที่แบบที่ดีขึ้น
อืม
ถ้าสอนแล้วอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ อ่ะไม่เชื่อไม่ต้องปฏิบัติตามไม่เชื่อฟังเวลาบอกเขาไปอ่ะ
ปลง
เรารู้ไหมว่าเขาปลงแล้วอันเนี้ย
อืม ผมก็ปล่อยวางบางครั้งผมก็แบบ <laughs> ผมก็ฟังผมฟังอยู่ <laughs> ผมฟังแต่บางครั้งผม react แบบนั้นเฉยๆจริงๆก็ฟังอยู่เรื่อย
ไม่เราเราก็เข้าใจหมายถึงว่า คือพอมันอยู่ด้วยกันนานมันอย่างที่บอกคือมันเริ่มเข้าใจตัวตนของกันและกันอ่ะมันก็แค่อ๋อเป็นแบบนี้แหละ
ๆเออ
โอเคสอนไปมันไม่มันไม่ทำมันไม่ฟังไม่ไม่พูดแล้วกันแต่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกโกรธ
เออ อืม เวลาเขาแนะนำผมก็จะครับพี่ครับครับขอบคุณครับ แต่ผมก็คิดนะผมก็คิดอยู่ว่าเออมันเข้ากับเราหรือเปล่ามันเราจะไปปรับแบบไหนอย่างเงี้ยคือแต่ละคนด้วยธรรมชาติแต่ละคนเป็นคนละแบบกันไงผมอาจจะผมฟังแหละแต่วิธีทำของผมมันอีกแบบหนึ่งเงี้ยผมกลับบ้านไปผมอาจจะอ่ะเขาพี่เขาอาจจะสอนนะตอนนี้แล้วถ้าเกิดพี่เขาเป็นคนที่สอนปุ๊บแล้วพี่เขาทำเลยแต่ผมอ่ะเป็นคนที่สอนก่อนแล้วผมจะประมวลก่อนแล้วผมจะเอากลับไปทำคนเดียวตอนที่ผมมีสมาธิมากกว่า
อ่า อืม
เห็นไหมธรรมชาติมันคนละแบบกัน
อืม
เออพออยู่ด้วยกันไปก็อย่างพี่ฟิล์มบอกมันก็จะเหมือนแบบรู้จักกันในตัวตนของแต่ละคนมากขึ้น
หมายถึงใคร
พี่หวอพี่หวอไม่พี่หวอเลยพี่หวอเขาเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วเขาเขาเป็นคนที่สอนเวลาเขาสอนเขาจะสอนแบบนั้นเป็นตรงๆอ่ะพูดอะไรตรงๆอย่างเงี้ยผมก็นิ่งผมก็ครับครับพี่ขอบคุณครับไม่ผมก็ฟังคือสิ่งที่เขาบอก
เออ
ผมสังเกตดูแต่ละครั้งที่เขาบอกเป็นอะไรหน้าเป็นอะไรอ่ะ
นี่เห็นปะ
คัน
ไม่จริงพี่เขาก็สอนแหละก็ถ้าพูดตรงๆคือด่าแหละแต่ก็ผมอะมองว่าทุกๆคำพูดของเขาอะมันมันเอาไปปรับใช้ในงานในอนาคตเราได้
อ่า
ถ้าผมไปเจอไปเจอเรื่องที่เขาไม่เคี่ยวขนาดเนี้ยเราก็ต้องเก็บเอาคำที่เขาเคยสอนแหละเอาไปทำงาน ผมไม่ดื้อ ผมไม่ดื้อ เขาด่าเราไม่รู้
อย่าไปสนใจว่าข้างเขาจะ react ว่ามันคือเรื่องจริง
เอาพี่หมอมาสัมภาษณ์เอาพี่หมอมาสัมภาษณ์ด้วยกันดีกว่า
มีความกบฏในใจ
ไม่นะผมในตัวตนของผมผมไม่เป็นนะเป็นอะไรวะไอ้เนี่ย
เห็นไหม react
ไม่ไม่จริงๆอะผมผมเป็นคนไม่ได้กบฏอะไรต่อต้านอะไรกับสิ่งที่คนอื่นเขาสอน
ครับ
อืม
แต่ ผมก็จะมีตัวตนของผมที่ผมเป็นธรรมชาติผมแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
ซึ่ง ผมจะเอ่อผมไม่รู้นะว่าเขาโกรธหรือไม่โกรธในในจุดจุดที่เวลาเขาสอนแล้วแบบดูเหมือนผมไม่ฟังไงแต่จริงๆอะผมฟังอยู่
อ่า เออเออ อ่า
เออแต่ผมเป็นคนแบบนี้
อ่า
คือผมก็เข้าใจในมุมที่เขาพูดแต่เขาก็ต้องเข้าใจในมุมที่ผมเป็นด้วยเหมือนกัน
อ่า
เออแต่พออยู่กันไปมันก็เข้าใจกันแล้วว่าอ่าโอเคผมเป็นแบบนี้แหละ
พี่ฟิล์มคิดว่าเขาเป็นเด็กดื้อไหมครับ
ดื้อ
ผมดื้อตรงไหน
ทุกตรง
ว่าแล้ว
คะแนนสิบ
ตอบ
เป็นคนดื้อแบบดื้อเงียบดื้อแบบว่าดื้อแบบว่าตัวเองไม่รู้ตัวว่าตัวเองดื้อ
อ่ะถ้าเป็นผู้
เขาจะเนี่ยสิ่งที่เขาพูดมาเขาจะเป็นคนที่ ถ้าสังเกตเขาจะปิดประโยคว่าผมก็เป็นของผมแบบนี้
เออ
จริงอันเนี้ยคือความดื้อแหละเขาเป็นคนดื้อที่เขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองดื้อ
อ่า
อ่า
เออ
เป็นคนดื้อเงียบ
อ่า
ผู้ชายคนนี้เป็นคนดื้อเงียบ
เรามีวิธีจัดการไหม
ผมปลง
อีกนิดนึงจะบวชแล้วอีกนิดนึงจะบวชแล้วเนี่ย
จริง ตอนแรกโกรธหลังๆปลงเพราะว่าเข้าใจว่าเป็นแบบนี้
เออเออเออ
บางเรื่องก็ทำได้บางเรื่องก็ทำไม่ได้
เออ
ก็ใช้เวลาก็อย่างที่บอกแหละแต่ละคนแต่ละคนมีตัวตนของตัวเองคือผมบางสิ่งบางอย่างเราก็เข้าใจเขาว่าเฮ้ยเขามาเป็นแบบนี้นะคือเข้าใจเขามากขึ้นมากกว่าแต่ถามว่าถ้าถามมุมผมว่าเขาเป็นเด็กดื้อไหมดื้อ
ไม่ดื้อ
มาก มาก
ผู้ชายแมนแมนดื้อมากไม่ได้แล้ว
มาก
เออ
มาก
มากทำไมถึงใช้คำว่าคำว่ามาก
เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเขาไม่รู้ว่า เขากำลังต่อต้าน บางสิ่งบางอย่างสอนไปแล้วเท่าเดิม
เหมือนตอนนี้ใช่ไหมที่ดูหน้าตา
มันมีบางมันมีบางอย่างมันมีบางอย่างมันมีคำมันมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าอันนี้มันดีต่อเขาแต่เขาไม่ทำเลยก็มี
ที่กำลัง
แล้วเขาบอกว่าผมเป็นแบบนี้อะพี่
อืม เอาปิดประโยค
ปิดประโยคผมเป็นแบบนี้ของพี่ผมมีวิธีหนึ่งปีผ่านไปเหมือนเดิมอย่างเงี้ยอันนี้คือดื้อ
เออ
นึกออกไหมแต่ว่ามันก็มีอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขานำคำพูดของเราอะไปปรับปรุงแล้วก็เติบโตขึ้น
เออ เออ เออ
แต่แค่จะบอกว่าเขาเป็นคนที่เขาดื้อแต่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาดื้อ
สรุปแล้วคือพี่
เออ
สรุปแล้วคือแจมดื้อไม่ใช่พี่
เออ
กูนึกว่าจะบอกว่าปง
ใช่แต่ว่าสรุปแล้วคือผมปลง
เออ
ใช้คำนี้ผมปลงแล้ว เขาเรียกว่าความชิลของแจม อันเนี้ยปลงละ แจมจะแจมเป็นคนแบบ อืม เขาจะมีความนิดนิดนึงนิดนึงกว่ากว่าจะไปกว่าจะลุกนานคือเราแรกๆแบบ ทำไมนานจังเลยอ่ะไม่มาหลังๆไปก่อน
ไปรอที่นู่นเลย
ไปรอที่นู่นเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเราไปต่อใช่ปะไปรอที่นู่น
อ่าไม่ใช่ไม่รักแต่ว่าไม่อยากรอแล้ว
พอรู้ว่านานเขาเป็นคนชิลเขาเป็นคนชิล
ไม่เจอก็ไปเรื่อยๆของเราอย่างเงี้ยพี่เออ
แต่เราก็ต้องสู้กลับบ้างดิเราก็ถ้าไหนมันไม่จริงเราต้องพูดตรงนี้เลยพี่เป็น
เขาเป็นคน
ไม่ไอ้
พยาน
ชิล
ในเรื่องไหนผมก็ไปเรื่อยๆอ่ะบางครั้งผมก็เดินเล่นๆไปรอก่อน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าบางครั้งคิดว่าพี่เขาไปแล้วนะผมก็เดินเล่นๆรอไปไปรอเขาข้างหน้าตอนไหนรีบๆก็วิ่งเอาค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นคนชิล
เออ
เออเขาเป็นคนที่ละเอียดกับอะไรทุกๆอย่างมากกว่าผมว่าแต่ส่วน
เราได้ตรงนั้นมาไหม
ความละเอียดกับอะไรทุกอย่างอะเหรอ
เออเราไปซึมซับมาบ้างไหม
ทำงานการทำงานดีกว่าอย่างอื่นผมไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> ถ้าเป็นตัวผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมอย่างเงี้ย คือไม่ได้แบบเหมือนผมมีแผนว่าผมจะทำอันนี้ในวันนี้อย่างเงี้ยบางครั้งแผนผมมันอาจจะมั่วๆไปหมดเลยก็ได้อาจจะแบบไม่ได้ตามแผนอะแต่พี่ฟิล์มเขาจะแบบเป๊ะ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 มั้ง
เออ
บางบางจุดเขาอ่ะเขาแบบเออทำนั่นทำนี่เขาก็ต้องตามเวลาตามอะไรเขาแต่ผมจะเป็นแบบว่า
มั้ง
เออวันนี้คิดว่าจะไปธนาคารอ๋อแบบเบื่อเบื่อแล้วไม่ไปดีกว่าวะพรุ่งนี้ค่อยไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย เออคือผมชิวๆกับชีวิตไม่ได้คิดอะไรเยอะ
เห็นไหมเห็นไหมเขาเป็นคนชิล
ตรงกลางของเราสองคน
ไม่รู้อะ
นั่นคือเข้าใจอ่ะ
เออมันเออเนาะปงปง
เข้าใจพอพอเข้าใจแล้วผมจะเริ่มอย่างที่ผมเล่าคือไม่แรกๆมันอาจจะรู้สึกมีการโกรธกันเพราะว่าแบบไม่ถูกใจทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพออยู่ด้วยกันไปอ่ะ คือเรารู้สึกว่าเราอยู่กับความรู้สึกโกรธหรือรู้สึกไม่พอใจอ่ะ
อืม
มันทำให้เรารู้สึกแย่เอง
อืม
แล้วเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกดีด้วย หลังๆมันเลยเป็นการที่พอเราเข้าใจแล้วว่าว่าเขา nature เขาเป็นอย่างนี้เขาไม่ได้ผิด เราก็แค่โอเคยอมรับแล้วเราก็อืมเขาเป็นแบบนี้แหละ
อืม
แค่นั้นเอง
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ว่าตามใจแต่แบบมันก็ต้องเข้าใจกันแหละว่าเออ ก็ แล้วแต่ไปคิดก็ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไปก็ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นไหมเขาเขาเขา เขาเป็นคนชิวชิววะ
คือ ผมไม่ได้แบบ
ชิว
คือผมไม่ได้คิดเยอะพี่ผมเป็นคนไม่คิดอะไรเยอะขนาดนั้นผมก็จะบอกเออก็แล้วแต่ได้ก็ได้พี่ไม่ได้เอ้าเหรอเออแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ชิว
เฮ้ยแต่ก่อนแต่ก่อนผมไม่ได้เป็นแบบนี้นะตอนที่เป็นตอนที่เป็นครูอยู่ตอนสอนหนังสือครับจำได้เลยว่าเทอมแรกอะผม
ยังไงอะ
กลับไปเป็นครูไหม
ไม่เป็นดีกว่าไม่เป็นไม่
อ๋อ
นี่แม่เขาเป็นครูนะนี่ลูกครู
เป็น ไม่เป็นไม่เป็น ก็เหมือนเหมือนกันจบมาเหมือนกัน
เออ
เออครับ
ก็ตอนตอนนั้นสอนหนังสือใช่ป่ะจำได้เลยว่าเทอมแรกอะ ผมต้องการให้นักเรียนเป็นแบบที่ผมสอนทุกอย่างอะ
เออ
ผมแบบเครียดมากผมเรียนมาห้าปีแล้วทำไมนักเรียนทำไม่ได้แบบที่ผมบอกวะ เออผมก็นั่งแบบดูผมผมสอนอะไรผิดวะผมผิดอะไรทำไมสอบกันไม่ได้
อืม
คือ ซีเรียสมากจนเกินไปจนรู้สึกว่าตัวเองแบบเครียดอะความดันมันก็ขึ้นเคยเคยไปตรวจโรคตอนนั้นตตรวจอันนี้อะครับสอบข้าราชการได้แล้วไปตรวจความดันขึ้นไปร้อยหกสิบเอ็ดมั้ง
อืม
เออซึ่งมันสูงกว่าเกณฑ์ปกติในตอนนั้นที่เราควรจะเป็นใช่ครับเป็นคนออกกำลังกายด้วยอะไรปกติด้วย
ทั้งที่เราเป็นคนออกกำลังกาย
แล้ว ผมก็เลยแบบมันเกิดอะไรขึ้นว่าก็เลยกลับไปถามอาจารย์ที่มหาลัยที่ที่ที่เขาสอนอยู่นานแล้วเขาบอกว่า คนที่เราสอนเขาอะ มีอยู่เป็นพันคน เราจะไปทำทุกอย่าง ให้เขาเป็นเหมือนเราทั้งหมดไม่ได้ ตั้งแต่วันนั้นมาผมก็ปลง
ชิวเลยอ๋อแล้วโลกปลงกลับมาเจอพี่ฟิล์มแล้วเหรอ
ผมเลยปลงใช่พี่คือผมเครียดมากเว้ยผมเข้าใจอารมณ์อาจารย์อาจารย์เครียดเครียด ผมผมเข้าใจอารมณ์อาจารย์เครียดๆที่แบบว่าทำไมสอนนักเรียนแล้วนักเรียนแม่งสอบตกวะอย่างเงี้ยผมก็เลยปลงแม่งเลยก็เออสบายใจดีวะ ถ้างั้นครูก็สอนแบบที่พวกเธอเป็นแล้วกันเธอชิวครูก็ชิวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีเนอะจากนักจากอาจารย์มาเป็นนักเรียน
เออผมก็แบบชิวๆไปมันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเครียดอะไรเยอะ
อืม
เข้าใจพี่ฟิล์มยัง
เออ
เออ
ฮะ
เข้าใจพี่ฟิล์มยัง
เข้าใจตอนนั้นเข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจแต่ก็ ปลงไปปลงไป
เออ
ผมผ่านจุดปลงตรงนั้นมาผมก็ได้ชิลไปแล้วตอนเนี้ย
เออ คิดว่าแปด อี พี มันน้อยไปไหม
ผมรู้สึกว่ามันกำลังพอดีนะ
อืม
มันกำลังพอดีในในบริบทของเนื้อเรื่อง
อ๋อฟิล์มกลัว
ไม่มากไม่น้อยไป
ถ้ามันเยอะไปมันจะย้วยเหรอ
มันกำลังดี ซีซั่นสองฮะ
แรงดึงดูดเนี่ย กฎของแรงดึงดูดคือซีซั่นสอง
ซีซั่นสองไง
ซีซั่นสองเลยเหรอ
ให้คนอื่นมาเล่น
ทำไมอ่ะ
ใครจะมาดูดอ่ะ
ไปเล่นเรื่องใหม่ไง ผมว่า
อ๋อเรื่องใหม่เลย
ผมว่า
เออ
เออจบแล้วมันจะเป็นเรื่อง
มันพอพอมันไม่ได้ถ่ายต่อเนื่องมันหมดความสนุกมากกว่า หมายถึงว่าสมมติวันหนึ่งมันจบไปปุ๊บแล้วมันเว้นช่วงไปแล้วกลับมาทำอ่ะ
อืม
ผมอาจจะไม่สนุกกับบทบาทนี้แล้วก็ได้
อืม
อ่า
ช่วงชีวิตมันก็เปลี่ยนไง กับเรื่องนี้ผมอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นหรืออาจจะไม่ได้สนุกกับมันแล้ว
ว่าถ้าไม่เป็นเรื่องเดิม
ผมอาจจะไปสนุกกับ อย่างอื่นนะช่วงเวลาณช่วงเวลานั้นที่มันที่มันอยู่ในอนาคต
อ๋อ
ถ้าอ่ะถ้าเป็นผมนะผมอยากได้เรื่องใหม่ไปเลย
เออเหมือนกัน
ผมอยากเล่นบทใหม่
ผมรู้สึกว่าอยากไปเล่นบทใหม่อ่ะ ก็อย่างที่พี่ฟิล์มบอกมันคือการท้าทายมันคือความท้าทายเวลา
ซีซั่นสอง
พี่บอกเหรอ
เราไปเล่นบทไม่ใช่พี่ไม่บอกก็ได้
อ่ะทีนี้น้องเขาให้เครดิตแล้วไม่
เออเวลาให้เครดิตไม่เอาอ่ะ
ถามถามไงถามถามถาม
ก็นั่นแหละอยากทำบทบาทใหม่ <laughs> อยากอยากเล่นบทบาทใหม่ๆอยากเล่นบทบาทใหม่ๆมันเป็นความท้าทายในการแสดงมากขึ้น
คือมันไม่รู้ไง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลย
มันจะมีซีซั่นสองหรืออาจจะเป็นเรื่องใหม่หรืออาจจะไม่มีไม่รู้
อืม
เอาฝาก
อ่ะฝากติดฝากหน่อย
ครับผมฝากติดตามด้วยครับกับซีรีส์เรื่อง LawsofAttraction นะครับกฎแห่งรักดึงดูดนะครับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ
ทุกวัน
ทุกวันเสาร์นะครับเวลาสองทุ่มสิบห้า
สองทุ่ม
ครับหรือว่าดูย้อนหลังได้ทาง True ไอ ดี นะครับเวลา
เวลา
สี่ทุ่มสิบห้านาทีนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ